สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marut Talk ครับ EP นี้เป็น EP พิเศษ ในหัวข้อของหมวด พุทธศาสนานั่นเองครับ feedback จาก 3 คลิปที่ผ่านมา ก็ค่อนข้างดีนะครับ มีหลายท่านโทรเข้ามาสอบถาม หลายท่านโทรเข้ามาหาข้อสงสัย ก็ขอสรุปรวมอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือ การปฏิบัติเนี่ยครับมันมีหลายช่องทางมากมายนะครับ อย่างในของพุทธเจ้าจะมีทั้งหมด 84000 พระธรรมขันธ์ ทำไมถึงต้องเทศนาไว้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นครับ ก็ต่อเมื่อพุทธเจ้าทรง ตรัสรู้แล้วก่อนที่จะเผยแพร่นะครับ ก็ทรงตรัสว่า ดอกบัวมี4เหล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรู้เนี่ยก็จะไม่เท่ากัน มีดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำ ดอกบัวที่อยู่ ใต้น้ำ ดอกบัวที่อยู่พ้นโคลนตม และดอกบัวที่อยู่ใต้โคลนตม เพราะฉะนั้น จึงต้องตัดเทศนาไว้มากมายนะครับ แต่ถ้าทางหนึ่งทางใดที่ถูกจริตกับตัวเอง ก็สามารถหลุดพ้นได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ ก็จะมีการแยกแยะต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นบางท่านก็เป็นการพิจารณากาย ทำสมถกรรมฐานนะครับ เพื่อให้ต่อยอด ไปถึงการวิปัสสนา บางครูบาอาจารย์บางท่านก็การเพ่งดูจิต ดูจิตที่เคลื่อนไหวที่เปลี่ยนแปลงไป ตาม การเคลื่อนไหวของจิต ไม่มีอะไรผิดและไม่มีอะไรถูกครับ เปรียบเสมือนการสอนสมัยผมเป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนที่มหาลัยนะครับ ในคลาสเดียวกันเนี่ยก็จะมีเด็กที่มีความรู้พื้นฐานแตกต่างกัน ในฐานะของเป็นอาจารย์เนี่ย ก็จะต้องหาวิธีหาเทคนิคต่างๆ ดัดแปลงจากงานวิชาการบ้าง เพื่อ present หรือสอนเด็กให้มีความเข้าใจ ในทุกๆคน ในเรื่องเดียวกันนี้อาจจะสอนไม่เหมือนกันในแต่ละคน แต่ถ้าสุดท้ายเป้าหมายคือความสำเร็จคือเด็กสามารถเรียนรู้ ในสิ่งที่เราสอนได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ในพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน ขอให้ยึดหลักหนทางแน่วแน่ว่าการที่หลุดพ้นจากกายหลุดพ้นจากจิตนั้น ตัดห่วงของกิเลสออกให้หมดนะครับ ก็เป็นหนทางสู่พระนิพพานได้เช่นเดียวกัน นะครับ จะได้ตอบข้อสงสัยหลาย ๆ ท่านที่โทรเข้ามาปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะครับ แสดงว่าผมเริ่มมีแฟนคลับแล้ว โอเคครับ EP นี้เป็นการตอบคำถามเบื้องต้นแค่นี้เองครับ วันนี้ช่อง Marut Talk สวัสดีครับ